สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ ทีวี สามร้อยหกสิบ องศากับผมธนินวัฒน์ พัฒนวีรคุณนะครับเรามาดูครับว่าประเทศไทยจะมีหิมะตกได้หรือไม่ครับ เรื่องของความปรารถนาให้ประเทศไทยมีหิมะตกแบบในต่างประเทศบ้างนั้นมักเกิดขึ้นและเป็นข่าวอยู่เสมอนะครับเวลาที่มีความหนาวเย็นลงมาแรงๆเกิดขึ้นครับขณะที่หนักไปกว่านั้นก็คือการลือเรื่องของภาพในโลกออนไลน์ล่าสุดว่ามีหิมะตกที่จังหวัดน่านยิ่งกระพือความสับสนความเป็น ออกไปมากขึ้นไปอีกนะครับแต่ก็ดีนะครับว่าเราได้ใช้เวลาในช่วงเวลานี้ครับมาเรียนรู้กันว่าหิมะในไทยจะตกได้จริงหรือไม่นะครับเริ่มจากดูหลักการทางอุตุนิยมวิทยาก่อนนะครับปัจจัยที่ทำให้มีหิมะตกได้ต้องข้อหนึ่งเลยนะครับเรื่องของอุณหภูมิระดับผิวพื้นต้องต่ำกว่าศูนย์องศาเซลเซียสหรือจุดเยือกแข็งย้ำว่าต้องเกิดขึ้นตลอดเวลาไม่ว่าจะมีแดดหรือไม่นะครับและข้อสองก็คือต้องมีเมฆซึ่งต้องเป็นเมฆฝนด้วยนะครับหรือไม่ก็มีพายุหิมะปั่นป่วนแต่จากกราฟิกข้อมูลอากาศครอบครัวข่าวสามครับฟ้าไทยล่าสุดวันนี้ครับและก็เป็นฟ้าแบบหลายวันในช่วงหน้าหนาวตลอดฤดูกาลที่ผ่านมาจะเห็นได้ว่าโปร่งจนมองเห็นประเทศไทยชัดเจนและเพราะว่าไม่มีเมฆปกคลุมนะครับเหตุเพราะว่ามีความกดอากาศสูงหรือมวลอากาศเย็นจากจีนที่แผ่ลงมาปกคลุมประเทศไทยนะครับสัญลักษณ์เป็นสีฟ้าแบบนี้ครับปกคลุมประเทศไทยตอนบนซึ่งได้แก่เหนืออีสานกลางตะวันออกกรุงเทพมหานครและปริมณฑลนะครับจึงทำให้มีอากาศที่หนาวเย็นอยู่นะครับดังนั้นปัจจัยข้อที่สองก็คือเมฆจึงไม่มีให้ตกลงมาเป็นกลายเป็นหิมะแน่ครับเพราะว่ามวลอากาศเย็นจะทำให้อากาศจมตัวเมฆจึงก่อตัวไม่ได้ประกอบกับอากาศหนาวเป็นอากาศแห้งความชื้นน้อยจึงไม่มีปัจจัยเอื้อให้มีเมฆที่ผลิตหิมะได้เลยนะครับและจากข้อมูลอุณหภูมิต่ำสุดที่คุณผู้ชมเห็นนะครับเช้าวันนี้ภาคเหนืออยู่ที่ทุ่งช้างจังหวัดน่าน เก้าจุดสี่ องศาส่วนอีสานอยู่ที่นครพนมนะครับ ห้าจุดเจ็ด องศานี่ถือเป็นอุณหภูมิความหนาวเย็นที่มากสุดในรอบนี้แล้วนะครับหรือถ้าพรุ่งนี้จะเย็นลงกว่านี้อีกอุณหภูมิก็จะไม่ต่ำไปกว่านี้มากนักดังนั้นจึงไม่มีความเหมาะสมของสภาพอากาศที่จะทำให้ไทยมีอุณหภูมิผิวผิวพื้นนะครับต่ำถึงศูนย์องศาได้ตามหลักการข้อที่หนึ่งเช่นกันนะครับด้วยเพราะว่าประเทศไทยนั้นตั้งอยู่ในเขตร้อนมวลเย็นจากจีนที่ลงมาจึงทำได้แค่ให้เราเย็นวูบในตอนเช้าส่วนกลางวันยังร้อนแดดไม่สามารถทำให้เราหนาวเย็นศูนย์องศาได้ทั้งวันสรุปนะครับจากปัจจัยสองข้อหลักนี้ประเทศไทยจึงไม่มีหิมะตกได้แน่นอนครับ เห็นทีหิมะที่จะตกในประเทศไทยนะครับก็คงจะเกิดขึ้นแบบนี้ครับในห้องส่งของเที่ยงวันทันเหตุการณ์จากเอฟเฟกต์ของหิมะตกของกราฟิกครอบครัวข่าวสามเท่านั้นนะครับยังมีอีกพื้นที่ความหนาวเย็นที่น่าสนใจก็คือเนี่ยครับที่เห็นข้างหลังครับคือกรุงเทพมหานครภาพจากกล้อง tower cam ยอดตึกอาคารมารีนนท์ถนนพระรามสี่นะครับ ตอนนี้ครับหมอกปกคลุมอากาศอุ่นขึ้นอุณหภูมิอยู่ที่ ยี่สิบห้า องศากว่าๆครับแต่เมื่อเช้านะครับ เจ็ดนาฬิกาต่ำสุดกรุงเทพอยู่ตอนเหนือแถวดอนเมืองนะครับ สิบแปดจุดห้า องศารองลงมาอยู่ทางตะวันออกครับบางนา สิบเก้าจุดสี่ องศากลางเมืองอย่างศูนย์เศรษฐกิจก็ ยี่สิบ องศากว่าๆครับถือเป็นความหนาวเย็นมากสุดครั้งแรกของกรุงเทพสำหรับหน้าหนาวฤดูกาลนี้เลยนะครับข่าวดีก็คือกรมอุตุนิยมวิทยาบอกว่ายังตอบไม่ได้ว่านี่คือความหนาวเย็นสุดท้ายของกรุงเทพหรือยังจึงมีลุ้นในหน้าหนาวในหนาวรอบต่อไปนะครับว่ากรุงเทพอาจเย็นกว่านี้อีกส่วนเช้าพรุ่งนี้กรุงเทพปริมณฑลยังมีโอกาสได้เย็นแบบเช้าวันนี้อีกวันนะครับ นี่คือความเปลี่ยนแปลงล่าสุดนะครับเพราะนี่คือ ทีวีสา
สนับสนุนโดยบริษัทเมืองไทยประกัน
มร้อยสิบองศาสวัสดีครับ